สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับสาวเนย Esarn kabkhao ค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ได้มีการออกมาขอโทษแทนคุณพ่อแท้ๆ หลังจากที่ทางคุณพ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ หรือว่าพ่อนัทที่หลายๆคนได้ทราบๆกันอยู่ว่ามันมีประเด็นดราม่าในตอนนี้ หลังจากที่พ่อนัทได้มีการออกมาโพสต์ โพสต์ปริศนาโพสต์หนึ่ง เฮ็ดให้คนแชร์ออกไปเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเฟซบุ๊กท่านหนึ่งน่าจะเป็นแม่แท้ๆของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ได้มีการแคปแล้วก็เอามาโพสต์ค่ะพี่น้อง ทางคุณพ่อได้มีการมาโพสต์ว่า ภาพที่พากันสร้างกับความจริงที่เห็น มันเริ่มสิบ่ตรงกันแท้น้อ คิดนำแม่กับลูก เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ออกไป แล้วก็มีนี่แหละ เห็นคนบอกว่าเป็นแม่แท้ๆของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ออกมาแคปแล้วก็โพสต์บอกว่า จากใจนะ มึงเป็นพ่อที่ดีให้ได้ก่อน มึงใช้คำว่าพ่อได้ประหยัดมาก ซั่วซ้ำซั่วซากเนาะ เกิดมาเป็นคน โทษคนอื่นยกเว้นตัวเอง สันดานเสียจนมื้อตายละคนแบบนี้ คนที่ร้ายกับลูกคือมึงค่ะ ไม่ใช่คนอื่น คนดีๆที่ไหนเขาจะคิดแบบมึง สุดยอดมากจากใจ แล้วก็อีโมจิแบบทำหน้าแบบ ทำหน้าไม่พอใจ หลังจากที่มีการโพสต์ออกไป คนก็แชร์เข้าไปในกลุ่มบ้านฮัก บ่ว่าสิเป็นบ้านฮักอ๊ะอาย บ้านฮักบอสนุ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนออกมาโพสต์ มีหลายคนออกมาโพสต์ว่า คือถ้าไม่มีคนที่ชื่อนกพงศกรในวันนั้นไปเอาเด็กน้อยมาจากป่ามันน่ะ คือสิบ่มีอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ในซุมื้อนี้ แล้วคนที่ตามข่าวบ่ทันก็บอกว่า อ๊ะอายผิดอะไร ทำไมคนมาโพสต์ถึงน้องแบบนี้เยอะจังเลย เพราะว่ามันบางคนน่ะไม่รู้ไม่ทราบ บ่ทราบว่าทางคุณพ่อได้ออกมาโพสต์แบบนี้ไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วล่าสุดค่ะพี่น้อง ทางบอสนุก็บ่อยู่เฉย ได้มีการออกมาแชร์คือกันค่ะพี่น้อง แชร์โพสต์ของทางคุณแม่น้องอ๊ะอาย บอกว่าขอแชร์นะจากใจแม่ผู้ให้กำเนิด เซฟนกพงศกร แล้วก็เซฟบอสนุ คนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าแม่น้องอ๊ะอายสุดยอดมาก ความคิดความอ่านดีมากเลย ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น แม่คงภูมิใจมาก แต่พ่อเขาคิดยังไงไม่ได้เลย ก็คือโตเฉยๆคิดไม่ได้เลย ย่านุพ่อจ๋าต้องอยู่เคียงข้างอีหล่านะคะ แล้วก็ให้กำลังใจย่านุพ่อจ๋าเยอะมากมาย ในคอมเมนต์ของโพสต์ของบอสนุโพสต์นี่ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ มันก็มีประเด็นดราม่านั่นแหละ ผ่านมานะคะ เพิ่งประมาณแค่ 20 นาทีที่ผ่านมา ทางบอสนุนะคะ มันก็ได้มีการเอาแชทของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ที่ได้มีการทักเข้ามาขอโทษเป็นการส่วนตัวในแชทส่วนตัวนะคะ ทักเข้ามาขอโทษทางบอสนุหมอลำเสียงวิหค บอสนุก็บอกว่าสงสารหนูเนาะ ลูกเกิดมามีจุดๆๆแบบนี้ เพราะว่าอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เป็นเฟซจริงของน้อง ค่ะ หนูขอโทษแทนพ่อหนูด้วยนะคะ ทางอาอายบอกแบบนี้ แล้วก็ทางบอสนุก็บอกว่า สงสารหนูเนาะลูก รักหนูนะ หลานรัก ทางบอสนุก็พูดแบบนี้ แล้วก็ได้แคปเอามาโพสต์ลง ตอนนี้คนคอมเมนต์นะคะ ก็คือแบบ 100 กว่าคนไปแล้ว ในประเด็นนี้ว่าที่น้องอายออกมาขอโทษ คือพ่อเป็นคนสร้างปัญหา แต่น้องก็ต้องออกมาขอโทษสังคมแทนพ่อตนเอง คนก็ส่งกำลังใจแล้วก็กอดตุ่มอีหล่าไว้นะคะ ก็คือตัวน้อยๆผู้หนึ่ง แต่ละเรื่องที่เจอนะคะ แค่ทำงานเรียนก็คงเหนื่อยมากแล้ว ต่อไปหนูคงมีความสุข มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แล้วก็ FC บางคนก็ถึงขั้นแบบน้ำตาจะไหลนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าแล้วก็ย่านุมากๆ ในประเด็นนี้ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่แบบ ถือว่าเป็นดราม่าก่อนเปิดฤดูกาลเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้อง ในช่วงนี้สำหรับอาย สกุณาพรกำลังไปได้ดี สำหรับบอสนกกำลังไปได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ก็บ่คิดว่ามันสิเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็มีดราม่าแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็มีทางหลายท่านนะคะ ทางพี่แพรวธิดาอะไรแบบนี้ก็ออกมาให้กำลังใจบอสนก ไม่ว่าจะเป็นทางลุงโต้งก็ได้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันในประเด็นนี้ เพราะว่าทางบอสนกพงศกรก็ได้เคลื่อนไหวคือกัน ทางพ่อบีบอสก็ได้เคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน พ่อบีบอสบ้านฮักบอสน้อยอายก็มีการออกมาโพสต์ บอกว่าเป็นกำลังใจให้บอสนะครับ เซฟอาย สกุณาพร แล้วก็ผมเข้าใจนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้น แต่เด็กไม่รู้อะไรด้วย คุณพากันไปโพสต์คอมเมนต์นึกถึงจิตใจเด็กบ้างนะคะ แล้วก็มันมีช่วงนี้ก็มี FC หลายๆท่านออกตัวค่ะพี่น้อง ออกตัวออกมาบอกว่า หยุดแชร์ หยุดแคปโพสต์นะคะ เพราะว่าพ่อของน้องก็คือได้ลบโพสต์ไปแล้ว อาจจะเป็นความอารมณ์ชั่ววูบเขาแหละ แฟนคลับบางคนก็ลามปามไปถึงคนนั้นคนนี้ ว่าเกาะกระแสอาอายบ้างแหละ ใส่ชุดอาอายบ้างแหละ มีแต่พากันสร้างปัญหา การที่ครอบครัวเขาอ้าแขนต้อนรับอาอาย เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวก็คือ ถือว่าบุญแค่ไหนแล้ว ได้ชีวิตใหม่ที่ดี ชื่อเสียงเงินทองมันกินไม่ได้นะครับ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นความคิดเห็นจากทาง FC หลายท่านที่ได้ออกมาเว้าถึงประเด็นนี้ แล้วก็เข้าไปในทาง น่าจะเป็นบ้านฮักบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นเดือดเลยในตอนนี้ ก็ฝากเซฟด้วย เซฟน้องอาย สกุณาพร เซฟบอสนุ บอสนกด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งสามคนนี้ไม่ได้ทราบอะไร อยู่ดีๆ ก็คือเขาได้ออกมาโพสต์แบบนั้น แล้วตอนนี้ก็ได้มีการลบไป เพราะว่าทัวร์ไปลงเยอะมากๆ แล้วก็ทางคุณแม่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว เพราะว่าทางคุณแม่น้องอาย สกุณาพร แม่แท้ๆ ไม่ค่อยได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรในปัญหาต่างๆ แต่ว่าครั้งนี้มันแบบ มันสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง มันแบบบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยทางคุณพ่อก็แบบออกมาให้กำลังใจลูก ลูกเจอปัญหาก็ให้กำลังใจ บอสนก บอสนุเจอปัญหาก็ให้กำลังใจ แต่อยู่ดีๆ คือได้มาโพสต์แบบนี้ บอกว่าบอสน่ะเอาอาอายมาเลี้ยง เอาย่ามาเลี้ยงมาดูแล เพราะว่าต้องการใช้ประโยชน์ ต้องการเอามาแบบ คันบ่มีประโยชน์ก็คือสิบ่เอามาเลี้ยง บ่เอามาเป็นลูกบุญธรรม ภาพที่สร้างกับความเป็นจริงคือต่างกันแท้เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หลังจากที่โพสต์ออกมาก็มีประเด็นที่เฮาได้รับทราบกันนั่นแหละ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำ สำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวของน้องอาย สุคนธพร แล้วก็ทางบอสนกบอสนุมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ค่ะ